รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเราสัญจรกันมาที่จังหวัดลำปางค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะในทุกๆ ครั้งที่รายการของเรานั้นพาท่านผู้ชมไปตามวัดต่างๆสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นค่ะนั่นก็คือกิจกรรมที่ชาวพุทธเหล่าพุทธศาสนิกชนนั้นได้รวมตัวกันค่ะในการที่จะทำกิจกรรมเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดสุขอุดมไชย ตำบลคลองขุด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นวัดมอญอีกวัดหนึ่งที่มีบรรยากาศเงียบสงบ สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ชมความงดงามของเจดีย์ระฆังทอง รูปแบบผสมผสานด้วยศิลปะของเชียงใหม่ อินเดีย และมอญ กราบนมัสการขอพร ขอโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด อาทิหลวงพ่อสุขอุดมไชย พระพุทธรูปปางนาคปรกองค์ใหญ่ หลวงพ่อพระพุทธโสธร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดได้กำหนดจัดงานบุญต้อนรับปีใหม่ คืองานยกฉัตรเจดีย์ระฆังทอง ขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจะทำพิธียกฉัตรเจดีย์ระฆังทอง ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรไปบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญบรรดาญาติโยมทั้งหลาย สถานที่วัดสุขอุดมไชย อยู่ในเขตตำบลคลองขุดอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ในนามอาตมาพระปลัดกิจภัทรสุชาโต เจ้าวาดวัดสุขอุดมไชย ประชาสัมพันธ์ให้บรรดาญาติโยม ได้ทราบทั่วถึงกันทางวัดมีกิจกรรมงานบุญของวัดสุขอุดมไชย กิจกรรมงานบุญเจดีย์ระฆังทอง ประวัติเจดีย์ระฆังทองนั้นก็เอาสามศิลปะด้วยกัน ศิลปะทางเชียงใหม่ แล้วก็ศิลปะอินเดีย แล้ว ศิลปะพี่น้องชาวมอญก็สามศิลปะมารวมกัน แล้วตั้งชื่อว่าเจดีย์ระฆังทอง ก็วัด สุขอุดมไชยนั้นอาตมาภาพนั้นก็เชื้อสายทางมอญก็พี่น้องชาติพันธุ์ พิธีในการฉลองเจดีย์ระฆังทองก็ตามประเพณีของพี่น้องชาวมอญก็กำหนดเวลาไว้ยกฉัตรเจดีย์ระฆังทอง วันที่ สามสิบ บ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งของมกราคมวันที่ยกฉัตรเจดีย์ระฆังทอง วันที่หนึ่งขึ้นปีใหม่พอดีก็มีโอกาสเชิญชวนบรรดาญาติโยมมาร่วมยกฉัตรเจดีย์ระฆังทองทำบุญถวายไทยธรรมให้กับพระ ในเขตอำเภอบ้านโพประมาณห้าสิบกว่าวัดก็มารวมกันถวายไทยธรรมของเปิดงานวันที่สามสิบ สี่โมงเย็น และวันที่สามสิบนั้นก็มีการละเล่นเป็นลิเกตามประเพณีของพี่น้องชาวมอญก็มีลิเกสองคืนด้วยกัน มาลิเกมอญวันที่สามสิบกับวันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมวันยกฉัตรเจดีย์ระฆังทองท้ายที่สุดอาตมาภาพ ขออนุโมทนาบุญเจริญพรไปบรรดาญาติโยมทั้งหลายในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ญาติโยมทั้งหลายขออวยพรในปีใหม่ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้บุญที่โยมทำมาบุญที่โยมสะสมมาขอให้ประสบแต่ความสำเร็จในที่สุดอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญเจริญพร สาธุประชาสัมพันธ์แบบภาษามอญพี่น้องชาติพันธุ์จะได้ทราบตามประเพณีอาตมานั้นเชื้อสายมอญอามังเงยนาเต้าและเปาจาเต้าลายสมหระเจนกสาวเจตะลนตรานาดอเต้าลายได้ช่องห้าก็ตีสวักฮกาโมนป่วยกำลายไก่เชเต้าลายต่อตีสะแพงปตอนปตอปเต้าดอกฐานะเพเศร้าขะโมนอะไรกลันขุดอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราก็ตีสะแพงปตอนได้จ้าดอกก็เอ็งลอยปวเจ้าปวจมัวเอ็งลอยมัวเอ็งลอยมัวก็ปตอนได้จ้าจีจอนละโคนก็เอ็งลอยปวเจ้าเอ็งลอยปวจมัวบ้าฮะตอมก็ปวชันเจ็ดเล็บกลอยดอกก็ลอยมัวก็โนก็หยีโทก็ลายจิตนั่นดี เจ้านั่นดีก็คนเจ้านั่นดีก็ลองหาเพียงนกก็ตีอาคนจมวนดีสร้างกอปอนคนจมวนดีสร้างกอปอนคนฮละก็ก็กาตอยีกำลายสหอดก็ก็วัดดันจัดเจตอฮานนโท แล้วก็เอ็งก็เลยมัวก็ตอนน้ำตะมั่วก็ทีลนตระนาตาละพอจ้าอาคนก็เลยโอนมันก็ห้อมก็กลานจิกไว้ก็ทีแล้วก็ ตีกามุมปดงกำลานก็เกเชตาลานทีดอกก็เลยปวดโจ้ปวดจมัวเอ็งกลดมัวก็ก็ดีปตอนดันใจก็ดีหนีมัวอูห้อมกลนจอทันเตสะเพเสาขะโมนมงกุกข้าวเพกมางุยกมากะอันโมทนาเก้าซอก็หกาเตาหนีกำลังสหระบาราหอมก็บาเคนเอากิกลาราตาคนและโอนมาหนีตัวดีอันโมทนาเก้าซอสหระอ่ะสาธุสาธุสาธุ
ติดตามเรื่องราวของรายการของเรานะคะ แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ค่ะ วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดจริงๆค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ